พระองค์นี้ฟัง เห็นไหม นี่อานิสงส์จากการพัฒนาจิตแต่ว่าทำให้ชีวิตปลอดภัยจากถ้ากินยาร้อยเม็ดนะนรกห้าร้อยชาติ นี่ปลอดภัยของชีวิตนะครับไม่ใช่ชีวิตนี้นะอีกไม่รู้กี่ชีวิตที่ตัวเองจะต้องดำเนินต่อไปมันปลอดภัยหมด เนี่ยเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้น นะตอนนี้ก็กลับมาใหม่กลับมาเรื่องที่ว่า พระพุทธเจ้าเราเนี่ย อาชีพพยาบาลใช่ไหมอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากๆเลยนะ ตอนนี้สัมมาอาชีวะก็คืออาชีพชอบอาชีพชอบก็คืออาชีพที่ ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมสามเรื่อง อาชีพอะไรก็ตามไม่ผิดกฎหมายนะไม่ผิดศีลนะไม่ผิดธรรมนะสามเรื่อง พยาบาลนี่ผิดศีลไหม ฮะทำแท้งนี่ผิดศีลไหม ผิด เอาหมอดีกว่าหมอรักษาโรคเนี่ยผิดศีลไหม ก็ไม่ผิดนะ ผิดกฎหมายไหม ก็ไม่ผิดนะผิดธรรมไหม ผิดธรรมไหมหมอเนี่ย ผิดครับ คือรู้ไหมว่าคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันจะมีคู่เวร ผูกเวรกันไว้แล้วเมื่อใดก็ตามที่เหตุปัจจัยลงตัวไอ้คู่เวรเนี่ยจะมาทวงหนี้คนนี้จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วบุคคลที่สามคือหมอไปรักษาคนนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเบนหาหมอเลย ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่สงสัย หมอมะเร็งก็ตายเพราะมะเร็งหมอกระดูกก็ต้องผ่ากระดูกหมอตาก็ตาบอดไม่สงสัยเลย ผมในฐานะที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยเคยมีคนมาปรึกษาเป็นโน่นเป็นนี่จะทำยังไงหายผมรับเละเลยครับ พอไปบอกเขาเนี่ยมันเล่นงานผมทันทีเลยเจ็บไข้ได้ป่วยเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่เอาละ พอใครถามเรื่องนี้ผมบอกนู่นหมอมีถามหมอหมอก็รู้ดี หมามีเห็บมีหมัด จะทำยังไงถามผม ผมบอกคุณต้องไปหาหมอหมา ถามว่าเห็บหมัดที่มันอยู่บนตัวหมาเนี่ยทำยังไงมันถึงจะหมด ถ้าหมอหมาแนะนำแล้วคุณก็ทำตามที่หมอหมาและเห็บหมัดมันก็จะหมด ผมก็บุ้ยไว้ให้หมอสัตวแพทย์ ถ้าผมขืนไปรับอีกก็เดี๋ยวก็ยุ่งอีก นี่คือผิดธรรมเข้าใจไหม ผิดธรรม แล้วเรื่องฮิตที่สุดคือปลวกขึ้นบ้านจะทำยังไง โอ้โหฮิตที่สุดเลยถามผมมา ผมก็ถามว่าคุณจะเอาบ้านหรือคุณจะเอานรก ถ้าจะเอานรกคุณก็เอายาฆ่าปลวกใส่ แต่โทษถ้าคุณจะเอายานรกเอายาฆ่าปลวกใส่ ฆ่าปลวกใช่ไหมต้องตกนรก แต่ถ้าให้บ้านมันเป็นข้างหลังเนี่ยคุณก็ขึ้นสวรรค์ก็เลือกเอากันแล้วกัน แล้วผมก็บอกไงว่ามีนะครับสามีภรรยาเกี่ยงกันปลวกขึ้นบ้านเธอสั่งสิบริษัทกำจัดปลวกสั่งมาสิ ไม่สั่งเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาเลยปลวกขึ้นเต็มบ้านเลย เพราะเขารู้มันเป็นบาปเป็นอาชีพที่ไม่ถูกเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะนะ ตอนนี้สัมมาวายามะความเพียรชอบในมรรคมีองค์แปดเนี่ยเพียรชอบเพียรยังไง ผมถามท่านถามท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยท่านทำอย่างผมไหม ผมเพียรพยายามไม่ให้ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ที่ไม่เคยทำเนี่ยมาหรือทำมาแล้วเนี่ยมันไม่เข้ามาฝังในใจของผม เพียรพยายามไม่ให้สิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามา เป็นเจ้าหัวใจของผม คิดพูดทำต้องดีถ้าคิดพูดทำไม่ดีมันฝังในใจแน่นอนผมเพียรพยายามไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ใจ เพียรพยายามเอาของไม่ดีในใจออกให้หมด เพียรพยายามทำสิ่งดีๆที่ไม่เคยทำให้มันฝังอยู่ในใจคิดพูดทำแล้วมันฝัง เพียรรักษาความดีที่มันมีอยู่ในใจให้คงอยู่สามสิบกว่าปีผมรักษามา จึงมีวันนี้ไงครับท่าน เนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาวายามะ ถ้าผมออกจากวัดเมื่อสองห้าหนึ่งแปดแล้วผมยังอยู่ในวงเล่าวันนี้จะมีไหมครับ ไม่มีแล้วครับและที่ผมไปบอกทั่วประเทศเนี่ยจะมีไหมไม่มีหรอกครับ เขาศรัทธาอะไรก็เขาศรัทธาความดีที่เรารักษาไว้ในใจของเราในไง แล้ววันนี้ผมก็มาให้ท่านก็เรื่องดีๆเท่านั้นแหละ เกี่ยวกับชีวิตเนี่ย นะในเมื่อชีวิตมันดีเนี่ยมันมีแต่ดีหมดเนี่ยถ้ามันทิ้งร่างนี้มันจะไปที่ดีหรือที่ชั่วแล้ว ก็ไปที่ชอบที่ชอบตามที่พระท่านว่า ถ้ามันชอบวงเหล้ามันก็ไปอบายภูมิ ถ้าชอบมีทำความดีทำบุญให้ทานมันก็ไปสุคติภูมิเห็นไหม พระท่านพูดถูกโยมไปที่ชอบที่ชอบนะ โอ้เรามาพิจารณาโอ้พูดถูก ไอ้โยมคนนี้ในศพนอนในโลงเนี่ยแกชอบกินเหล้าโอ้ก็ลงอบายภูมิ โอ้พระพูดถูกเลยนี่นี่เนี่ยถ้าเราทำดีตรงเนี้ยความดีตัวเนี้ยมันคุ้มรักษา มันดียังไง ท่านเชื่อไหมขนาดโจรมันปล้นกันในความดีรักษาเรามันไม่ปล้นเรามันปล้นคนอื่น ขนาดวิบัติถึงชีวิตเนี่ยนะ กำลังเฮลิคอปเตอร์มันจะตกมันไม่มีน้ำมัน เมฆมันจับปล่องให้เราลงเหลือเชื่อไหม ก็เพราะความดีตรงนี้ที่มันรักษาตั้งแต่นั้น ห้อยคอหนักๆทิ้งหมดเลยไม่เอา เราก็รักษาความดีไว้สิห้อยหลวงพ่อดีแทนมองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย นี่ไงนี่ไงพัฒนามาแล้วมันได้อย่างนี้ไงเราก็มีความสุขไปไหนก็สบายสบาย นะขจัดความไม่ดีความโกรธดีไหม ไม่ดีเอาทิ้งมันไปซะ ผู้บรรยายก็ทิ้งให้ท่านดูแล้วนี่ไง ความโลภความหลงไม่อิจฉามาลสีทิ้งหมด มันก็ดีนะ เอาละนี่คือวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติคือสติ ระลึกรู้ในสติปัฏฐานสี่ เพราะตัวนี้ทำให้เกิดปัญญารู้เท่าทันโลกตามความเป็นจริงแล้วปัญญาตัวนี้ส่องนำทางชีวิตนี่คือสัมมาสติสัมมาสมาธิคือสมาธิที่นำไปสู่องค์ฌานเนี่ยพัฒนาตามแนวเนี้ย แล้วพอได้อุปจาระเราก็เอามาพัฒนาปัญญาอย่างแจ้ง นี่นี่มรรคมีองค์แปดเราก็ทำมา เนี่ยทำมาจริงโอ้โห สุดยอดเลยพระพุทธะของเรานี่ สองพันห้าร้อยกว่าปีนี่ยังไม่ล้าสมัยเลยความรู้ของท่าน ที่ผมก็มาคิด เพราะว่าในโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยมันมีองค์คุณอันนึงที่เรียกธรรมวิจยะวิจัยธรรมผมมาคิด ที่ไอ้ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยเราเนี่ย มันเป็นโกดังเก็บของเก่าที่เขาไม่ใช้แล้ว จ้างคนจำนวนเยอะไปเก็บของเก่าที่ ทั้งปีเลยไม่มีใครมาเปิดอ่านเลย เก็บไว้ทำไม นี่คือคนหลงป่ะ เนี่ยเราก็มาคิดนะ เออเนี่ยมันวิจัยเลยเนี่ยโอ้โหผลงานที่เราอุตส่าห์หน้าดำก้มเครียดเขียนขอตำแหน่งขออะไรอุตส่าห์ไปวิจงวิจัยเขียนมาเป็นรูปเป็นเล่มเสียเงินค่าพิมพ์ค่าอะไรแพง เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาเอาผลงานเราไปใช้ไหมล้าสมัยไปหมดแล้ว ใช่ไหม นี่เนี่ยเราก็มาวิจัยมาวิเคราะห์ โอ้ไอ้ปัญญาไอคิวนี่ขยะจริงๆเลย ถ้าเราไปรู้เราไปอะไรแล้วเขียนแล้วมันมันฟ้องตัวเราว่าเรายังไม่ฉลาดพอ เดี๋ยวนี้ไม่เอาเลยทิ้งหมดเลย ทิ้งหมดเลยเดี๋ยวนี้เขามาออกหนังสืออย่างที่ท่านเห็นเนี่ยอมตะทั้งนั้นเลยอีกหมื่นปีแสนปีข้างหน้าไม่มีล้าสมัย เนี่ยเนี่ยหนังสือที่ของผมออกมาเนี่ยเป็นอย่างนั้น ไม่ล้าสมัย ด้วยเหตุที่คนยังอยากมาซื้อลิขสิทธิ์อะไรเพราะอย่างนี้แหละแต่เราก็ไม่ขายอ่ะ เขาพิมพ์นี่คนเขา ลงพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ฟรี ฮะ แจก แจก แจกไปทั่วประเทศเลยนี่ ใช่ไหม นี่ปัญญาตัวนี้ที่เราได้มาตอนนี้เอาพอได้ตัวนี้มาเนี่ยที่เราได้ปัญญามาเราก็เอามาวิเคราะห์ดูสิ ที่ตอนที่ อุทกดาบสพ้นทุกข์อาลานดาบสพ้นทุกข์หรือพวกพรหมลูกฟ้าพ้นทุกข์มันพ้นชั่วคราว พอเมื่อไหร่กำลังทานมันหมดมามันก็มาทุกข์อีกอ่ะ มันสุขชั่วคราวแล้วมันมาทุกข์อีกอ่ะ เราก็มาดูไอ้พระพุทธเจ้านิพพานยังไงเสด็จดับขันธปรินิพพานคำว่าขันธ์เนี่ยคืออะไร ตัวนี้รูปขันธ์ถูกไหมร่างกายนี่เป็นรูปขันธ์ส่วนใจนี่เป็นนามขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีสี่ นามขันธ์มีสี่รูปขันธ์หนึ่งอ๋อนี่เขาเรียกมนุษย์ ผู้ที่มีขันธ์ห้าขันธ์ อ้าวและขันธ์หนึ่งขันธ์ใครอ่ะอ้าวพรหมลูกฟักมีรูปอย่างเดียวไงขันธ์หนึ่งขันธ์อ้าวแล้วขันธ์สี่อ่ะอารูปภพไงสัญญาเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ สัญญา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเนี่ยพรหมลูกฟักก็มีขันธ์สี่ขันธ์ อ๋อเขาเรียกอย่างนี้เองตอนนี้ดับขันธ์ด้วยดับทั้งรูปและนาม เราก็ดูพระอนุรุทธ ตอนที่ท่านเข้าฌานดูพระพุทธเจ้านะ อย่างที่เล่าให้ฟัง พอเข้าถึงฌานสี่เข้าไปอรูปสี่เข้านิโรธออกจากนิโรธถอยมาถึงฌานหนึ่งขึ้นถึงสี่